เด็กขี้โมโหแก้อย่างไร หนึ่ง สอนให้ลูกรู้ว่าตัวเองกำลังโกรธวิธีเตือนให้ลูกรู้ว่าตัวเองกำลังโกรธเช่นหน้าหนูงอแบบนี้หนูกำลังโกรธอยู่ใช่ไหมจ๊ะ สอง เข้าไปกอดลูกลูบหัวลูบหลังอย่างอ่อนโยนถ้าลูกอาละวาด เตะต่อย ขว้างของ จับมือเขาไว้ให้หยุดทำ สาม ขณะลูกอาละวาดไม่ต้องอธิบายเหตุผลให้ลูกฟัง สี่ เมื่อลูกเริ่มสงบแล้วเข้าไปกอดลูกแล้วบอกว่าต่อไปถ้าหนูโกรธให้มาบอกแม่นะจะว่าหนูโกรธแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นตุ้ยท้องตุ๊กตาหมีกันหรือทำอะไรตามตกลงกับลูก ห้า ให้กำลังใจที่ลูกสงบลงได้เช่นหนูเก่งมากนะจะที่หยุดเขวี้ยงของและไม่ร้องไห้แล้ว